สวัสดีค่ะ มื้อนี้กลับมาพบกับน้ำหวานเด้อจ้ะ น้ำหวานสิพาเล่นหวย เดี๋ยวน้ำหวานสิหาข้อมูลมาแปะไว้ขณะที่น้ำหวานเว้าให้ฟังเด้อจ้ะ นี่เด้อจ้ะ อันเล่นหวยที่อเมริกา น้ำหวานถูกหวยพร้อม นี่จ้ะ น้ำหวานสิให้เบิ่งว่าเขาซื้อกันจั่งใดเนาะ เขาก็สิมีตารางมาให้เฮา ช่องหนึ่งเขาซื้ออันต่อช่องนี่ เฮาเลือกได้ห้าโต เขาให้อัน ถ้าเฮาถืกนี่ได้รางวัล โอ้ ได้หลายคักเด้อจ้ะ โทรศัพท์อ่านเด้อจ้ะ เพราะว่าเขาสิบอกว่าถ้าเฮาถืก เฮาสิได้เงินรางวัลเท่าใด น้ำหวานก็สิขึ้นราคาไว้ใต้คลิปของน้ำหวานว่า 268 อันล้าน โอ้ย เอาเงินอเมริกานี่ก็หลายคักเด้อจ้ะ เดี๋ยวน้ำหวานสิขึ้นให้เบิ่ง น้ำหวานแปลบ่ทัน หัวสมองบ่ไป แล้วบัดนี้เฮ็ดจั่งใดสิถืก ซื้อสิได้ 286 ล้าน เฮาต้องถืกทั้งเบิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เฮาเลือกอันเครื่องหมายในนี้ให้ห้าโต แล้วก็บวกกับอัน Powerball บวกข้างหลังรวมทั้งหมดหกโตเป็นเลขคู่เด้อจ้ะ น้ำหวานสิเฮ็ดตัวอย่างให้เบิ่ง น้ำหวานสิเอามาให้เบิ่ง โอ้ย ได้หลายคัก ได้ 1 ล้านดอลลาร์ก็มี ถ้าเฮาถืกห้าโต มันก็สิเอามาให้เบิ่งเนาะ แล้วก็ได้ 50,000 ดอลลาร์ ถ้าเฮาถืกสี่โต บวกกับอัน เอิ้นว่า Powerball อันบอตรงนี้ เขาสิอันหมุนเฉพาะกิจเด้อจ้ะ แล้วก็ได้ 100 ดอลลาร์ ถ้าเฮาถืกสี่โต เฮาเลือกเอาในนี้แล้วก็ถืกสี่โต อือฮะ อู้ ได้เงินดีดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดที่ฝากน้ำหวานซื้อ โอนเงินมาให้น้ำหวานเด้อ น้ำหวานสิซื้อให้ <laughs> ถืกบ่ถืกอันนี้น้ำหวานบ่ฮู้เด้อจ้ะ ต้องเลือกดีๆ น้ำหวานถืกบ่ อันมันมีเว็บไซต์ให้เช็คเนาะจ้ะว่าอันเขาออกยามใด อันถ้าถืกก็ได้ 100 ดอลลาร์ ถืกสามโต อันเฮาเลือกอันนี้สามช่อง ถืกสามโต สามช่องก็ได้ 100 ดอลลาร์ บวกกับอันบอก็ส่ำกับเท่ากับสี่โตเด้อจ้ะ ถืกสามโต แต่เฉพาะสามโตบ่บวกบอก็ได้อัน 7 ดอลลาร์ ถืกสองโตบวกบอก็ได้ 7 ดอลลาร์ อันถืกโตหนึ่งแล้วก็บวกบอก็ได้ 7 ดอลลาร์ 7 อ๋อ ได้ 4 ดอลลาร์เด้อจ้ะ ขอไปน้ำหวาน ถืกแต่บอ นี่น้ำหวานถืกแต่บอ น้ำหวาน งวดที่แล้วน้ำหวานถืก 16 น้ำหวานถืกแต่บอ น้ำหวานได้อัน 8 ดอลลาร์ น้ำหวานซื้อแบบเป็น เขาเอิ้นว่าคูณสองเด้อจ้ะ 4 ดอลลาร์ แล้วก็ได้คูณสองไป น้ำหวานเล่นเทื่อเดียว แล้วก็ได้มา 8 ดอลลาร์ เขามีรางวัลบอกชัดๆ เลยนะ น้ำหวานก็อยากเอามาเล่าสู่กันฟังเนาะ อยู่นี่เขาเล่นหวยรัฐบาลนะจ๊ะ ถืกก็ได้เงินรวยไปเลยนะจ๊ะ แบบเงินเยอะมากอะเนาะ โอ้ น้ำหวานน่ะเห็นบัดพ่อแม่พี่น้องไทยเฮามักเล่นเลข นี่เด้อค่ะ บางตัว มันเขาอันน้ำหวานซื้อกับอันเคาน์เตอร์ ก็อันขีดขีดอันนี้แล้วก็เอาไปจ่ายเงินกับเขาสิ แล้วเขาก็สิปริ้นเป็นกระดาษ เป็นก็เอิ้นว่าลิสต์ อันใบเสร็จนะจ๊ะ receipt แล้วน้ำหวานก็เอาเก็บใบเสร็จไว้ อันนี้น้ำหวานก็เลยเอามาให้พี่น้องเบิ่งว่ามันเป็นจั่งซี้ เขาเลือกจั่งใด นี่จ้ะ น้ำหวานก็ขีดมา มันเลือกได้ห้าโต หมุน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  โอ้ย อยู่เมืองนอกก็เล่นได้เรื่องหวย อันเรื่องมาน้ำหวานแล้วบ่เล่นหลายดอกจ้ะ อันนี้ใบนี้ 15 ดอลลาร์ เล่นได้หนึ่งช่อง สองช่อง สามช่อง สี่ช่อง ห้าช่อง เล่นได้ทั้งเบิดห้าช่อง 15 ดอลลาร์เลยจ้ะ น้ำหวานซื้อแบบคูณสอง น้ำหวานใส่แบบให้คอมพิวเตอร์มันเลือกให้พร้อม เฮาขีดอันคอมพิวเตอร์เลือกให้คือ QP อ่าฮะ น้ำหวานก็ลองเฮ็ดไปจั่งซี้จ้ะ มันก็เอิ้น Powerball เห็นอยู่เนาะจ้ะ ก็แก้เครียด แก้เหงา เพื่อเสี่ยงดวง <laughs> เขาบอกเบิดเลยจ้ะว่าเปอร์เซ็นต์สิถืกมีจักเปอร์เซ็นต์ น้ำหวานก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะจ๊ะ ขำๆ อยู่เมืองนอกซื้อหวยกัน เมามันเหลือเกิน ไม่ได้อยู่เมืองไทยนะคะ ซื้อหวยอยู่เมืองนอกก็ซื้อ โอ้ยจ้ะ สนุกสนานลุ้นเสี่ยงดวงกันไปได้จ้ะ งวดนี้พี่น้องเล่นตัวใดก็มาเล่าสู่น้ำหวานฟังได้เลยค่ะ น้ำหวานถืก 16 อือหือ อ่ะ ได้ตัวใดก็มาเล่าสู่น้ำหวานฟังได้เลยจ้ะ ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า แล้วพบกันใหม่